อะไรเนี่ย
สวัสดีครับอีหยังมึงเข้าใจว่าเฮียโนดติ มึงจะว่าเด้อ
บอ บอหน้าเจ้างามกว่าเราหลายอยู่
บอดโนดแล้วหนาแหลกขึ้นเป็นเฮียหนูนี่มึงสิมาว่ากูคือบ่ได้เด้
อ๋อนี่
เปิดโรงพยาบาลเสริมความงามวสันนาแหลวันไม่เป็นเฮียหนู
โอ้เจ้ากระบอกให้เพิ่นข้างหลายให้เกียรติโรงพยาบาลเสริมความงามเพิ่นแน่
อันใดว่าให้คนนี่คือบอกครับ
เอาคือเสียงคุณ
บอกแน่เนาะสวัสดีครับสวัสดีผู้ชม้ทางไลฟ์สดนะครับ
โอ สวัสดีครับ
มึงเห็นบอ
ยังไม่แต่งหน้ายังไม่แต่งหน้า
โตจริง โตจริงรอก็ในรูปเด้มึงว่าบ่ป่ะเนา เอา
เอามาหันกูคือได้ยินวานเป็นฮอดเจ้าของโรงพยาบาลศูนย์ความงามกูภาษีหนาเจ้าของเน่
บอแมนหมายถึงว่าอยู่ในรูปเล่านั่นน่ะมันบ่คือโตจริงโตจริงนี่มีสง่าราศีขนาดไหน
เออ เออ
เออฟังไว้
อือ
อืม
อือมึงลิ้นสองแฉก
บ่แมนงูเด้
เขาบอกถือแล้วเขาบอกถือแล้วเขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลไม่ได้มาผู้เดียวมากับคุณหมอ
ดิ นี
อ่าพี่หมอส่วัสดีครับ
หมอกับ หมอปลอมได้นี่
เอาคือวางสัน
มื่อนี่หมอปลอมได้นี่
ฮะ
หมอปลอม
คือว่าหมอปลอม
ว่าฉีดนายฉันจักเทือ แต่เราแต่เราบอกแต่เราบอกฉันว่าเธอเธอไม่ต้องไปทำอะไรมากหรอก
เออ อืม
เธอดูเจ้าของ
เออ
เสียงวิหกที่ล่ะพะนะ
อ๋อเอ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 อ
เออไปหอดเกาหลอกเกาหลีได้ซ้ำนี่ติก็ไปหอดเกาหลีน้ำ
เออ คอยว่าได้เฮ็ด
เอาเดี๋ยว
โอ้คนละคน
พี่คนไปเกาหลี
พูด
เอาเดี๋ยว
นะ
คนละคน
อย่า
คนละคนคนละคน
อย่าให้นกว่าขึ้นได้เจ้าจะได้ปิดคลินิกโรงพยาบาล
ซูมือนี่มึงกับว่าเหล่านก มึงยันกูอ้ายถอนซูมือนี่มึงกับว่าหักแล้ว
ว่าก็ว่าหยอกกันซื้อแล้วเหรอ
เอาแต่ เธอแต่อยู่นี่มีมีผลงานของคุณหมอกรวินแล้วก็โรงพยาบาลเค
แมน
อาร์ เอ็ม นะ
ครับ
น้องนนนี่แล้วก็น้องหมูหยอง
ใส่
ครับ
ไปใส่ล่ะ
ใส่น้องหมูหยอง ถอดไปแล้วลูก
ไป
เอาทุ่มโอ้ยว่าเป็นด่าเป็นตากูจังหน่อยเลย
กำลังบาสิฝากน้องสาวไปเห็นน้ำอีกพุ่น
พึ่งพึ่งเฮ็ดได้เดือนหนึ่งแม่นบอ
อีนนนี่ก็ไปหาขายแต่เส้นวิดอีหานี่
อาทิตย์อาทิตย์หน้าได้ถอดจมูกแล้วเด้
<laughs> ว่าได้ถอดว่าได้ถอด
บอเลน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 
กูบอกว่าอย่ากินเหล้าอย่ากินเหล้า
ไม่แต่ว่า
บอเลนซื้อ
ไม่แต่ว่าหมูหยองน่ะก็คือแบบตั้งนางนางไม่ไม่ชอบถ่ายอะไรเลยนะพอนางไปทำจมูกมา นาง ไทยโซเชียลเพราะว่านางมั่นใจขึ้นขอบคุณคุณหมอกรวินด้วยนะครับที่ทำให้น้อง
ใช่ ก็เหมือน เหมือน ครับครับครับ
มีความมั่นใจมากขึ้น
ก็เหมือนเธอเลยตั้งแต่ไปเกาหลีมา
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนไม่โพสต์ด่าคนต
ใช่ไหมั้
งแต่ไปเกาหลีมา
เป็นจังไง
เออ
ถูกมือโพสต์ด่าคน
<laughs> ข่อยโพดด่าคนแต่ว่าเจ้าพ่อนาข่อยเจ้าด่าข่อย
เอาสิซะให้พวกพี่ไปเตรียมตัวก่อนเนาะ
เออ อีกละ
ให้พวกพี่ไปเตรียมตัวก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นหน้าขึ้นผมคือมูเจ้าอยู่
เดี๋ยว
ให้ไปขึ้นหน้าขึ้นผมก่อน
เดี๋ยวเปล่า
เสียเปรียบดิ
เจ้า สิไป
กูอยากสู้กัดกูก็หมายว่ายังดอก
บ่กัดแล้วบ่มีใครกัดเจ้าดอกกัดไปกับบ่สู่ ผลแขวมาเหลือมาคัก
โอ้ยก็ได้ว่าให้คน
อืมพี่หมอครับ
เอา พูดน่ะ
ไปอีก
พูดน่ะแขกรับเชิญของเฮา
ไผ่
เอาขึ้นนานขึ้นนานอื่นข่อยเถอะ
เอา
<laughs>
ข่อยกับลูกพญาหน้าเมือนอยู่ดี
เอ
เออ้
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลมาไหมไปขึ้นมาไหมอ้อมอ้อมพุ่นอ้อมพุ่นขึ้นสูงสูงอ้อมพุ่นเขามีหมองคืน
สวัสดี เอา
มีดนตรี
ตี
นี่นี่เขามีหมอง
วะนี่
เอาเปิดโตเปิดโตข่อยเจ้าเปิดโตข่อย
คืนต้อง พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับศิลปิน ผู้ที่มากด้วยความสามารถผู้ที่โด่งที่ดังผู้ที่มีชื่อเสียง เขาแหละ ใครก็ฮือ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่
เดี๋ยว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 เฮ้ยโดนตีเสื้อโดนตีเสื้อทิ้งโตต้นนั้น
มาคือ มาคือตุ๊จีนแท้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟซี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงมีหกทางหน้าจอด้วยป๊าดไม่ได้เจอกันสองสามมือขึ้นมาเองสิ
ไปได้ไหนไปได้ไปไหน
ใครก็เก่าอยู่
ดี
เอาผู้ใดนี่
วางสัตว์มาน้ำกัน
เอาติ
ผู้
อย่าว่าอายอย่าว่าอาย
เรียกถามมาผู้ใดนี่ผู้กำความลับ
เออ
อ๋อ
เออผู้กำความลับเอ้ยโชคดี
อย่าหาเบาไปไร
แกไม่ได้กำความลับอะไรฉัน
จริงเหรอ
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มือนี่มาระไก่ ขอทักทาย
ครับ
ลูกสาวก่อนน้องอายสวัสดีครับ
ว้าย
ว้าย น้องไอ้จะได้ย่อนนี่ไอ้
เอา
เอาว่าแม่นจริงน้องอาย
คือว่ากินไว้แก้วเดียวคือเป็นทั้งสี่แล้วบัดนี้
น้อง น้องกังฟูจะเข้าใจว่าไอ้ตัดผมเสร็จทีเดียวนี่ไหม น้องกังฟูนี่นี่ไหม
ไม่น้องอายเนาะสูงเลี้ยวว่าบอกโดน
คุณลุงโน้ตคะหนูอยู่นี่ค่ะ
เอ้ยนี่ว่าไม่น้องก็อายเนาะสูโอ้ยลูกสาวเอิญลุงโนดหลานสาวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มากมากชื่นชมครับ เล่นตลกด่าด่าย่านุน่ะคือเรื่องจริงใช่ไหมลูก
เรื่องจริงค่ะ
ใช่ย่านุหน้าแหล่มากกับลุงโน้ตอะลูกย่านุแหล่กว่าลองพูดคำอื่นไม่ได้ ย่า
ค่ะ
โอ้ย
นุแหล่กว่า
ค่ะ
เกาหลีเหนือมากบังคับมาก
เอาคือเป็นมิดมิด
เอาจักเหลียววันนี้นะครับผมเพิ่นเอิญมาเฮ็ดหยังละมื้อนี้
ครับ ฮะ
เพิ่นเอิญมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เอิญมุกข่อยมาเฮ็ดหยัง
มื่อนี้เพิ่นสิเปิดโตแฟนต่อ
ว
แมนก็เลยเสียไปเป็นสักีขีพยาน
มื่อนี้อีหลาสิได้แม่ได้ลูก
อี
เอาบ่
<laughs>
เอาแม่บ่
เอาจ้ะ
อีหลาก็ได้ว่าช่วงนี้แม่คือหลายคนแท้ข้าวท่าน
<laughs>
โอ้ยอันพอเงียบพดก็เลยหาแม่หลายๆ
พี่น้องบัตรราคามือนี่ขายเท่าไหร่ครับพี่นก
บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาท
เฮ้ยมันปาดบอกถือทั้งเทีย
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
พอเลี้ยวเมืองตาเจ้ากอนเจ้าบ่เฮ็ดบ่ตีนขอยเลยว่าแมนแมน
ร้อยยี่สิบเก้าบาทอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาดู
แมน
เออ
คุณหมอวันนี้แบบว่าจะมาในรูปแบบไหนวันนี้ได้ยินข่าวว่าตัดชุดใหม่โดยเฉพาะเลยชุดใหม่
ใช่
ใช่
ล่าสุด
แมนครับ
วันนี้คุณหมอ
เออ
ใส่ชุดใหม่โดยเฉพาะเลยเหลี่ยมงาบงาบเลยวันนี้ให้เกียรติคุณหมอให้เกียรติเรามากเลย
เออ อืม อืม ต้องเป็นแบบมาดเท่แบบเหลี่ยมเหลี่ยมแน่นอนแล้วใช่ไหมต้องรอดูใช่ไหม
ต้องรอดูเท่านั้นค่ะในกลุ่ม
แม่ครับแต่ว่ามื้อนี้มีการแสดงสองชุด
อ่า
ครับ
เออเป็นชุดเอ่อเปิดตัวแฟนนะครับแล้วก็เป็นลำเรื่องต่อกรเมยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทย
เออ เออ
แมนกระเสียพี่น้องได้เบิ้งแบบย่างจูใจเลยมื้อนี้นะครับ
ให้กูเป็นย่าได้บ่
เป็นยัง
กูอยากด่ามึงไหม กูอยากด่ามึงไหมกูคั้นเฉียวกูติตีนถีบมึงเลยมึงนับจากตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปสิ
แม่ คอยกระสิเพี้ยนบทแบบกระทันหัน
ฮะ
เป็น ลูกสะใภ้รับว่าได้มิยาเป็นกระเทย เอาเชิญช่วยพี่น้องของกลุ่มแน่น้องอายนะครับผม
ค่ะ พี่น้องคนใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็อย่าลืมเข้าเด้อค่ะมื้อนี้อีหลาสิได้แม่แล้ว ค่ะ
อีหลาเสด็จแม่แล้วอีหลารู้ไปตอนนี้ว่าแม่เป็นไผ
อ่ากะแอบอืมกะ รู้อยู่ในใจนี่แหละค่ะ
โอ้ยรู้ยังแค่ใจละค่ะ
มั้ง
มั้ง
มัง <laughs> เอาพี่น้องครับวันนี้เขาคุ้มเปียดนะครับพี่โนตไปพอกันเดี๋ยววันนี้ให้พี่โนตครับพี่หมอไปแต่งหน้ารอๆมาพอพี่น้องนะครับแล้วก็ให้น้องบิ๊กนะครับ
น้องบิ๊กฝากน้องบิ๊กเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มปิดหน่อยครับ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ตามกันมาอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมพี่นกไปหาเราแล้วมือนี้โตเกียวมิวสิกกามาพี่น้องต้องไม่ให้กำลังใจทีมงานเสียงวีหกน้ำมือนี่เนาะ
ครับ
ครับ
ซื้อบัตรจองตั๋วราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจิ้มลิงก์ที่บนหน้าจอเลยปักหมุดเลยคุ้มค่าแน่นอนตรงนี้เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับพี่วันฟินแลนด์เคยมาครั้งหนึ่ง
ครับ
จ้า
ใช่
นานมาแล้ว
ครับ
จ้า
ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะความอลัง
ตอนนั้นยังไม่ติดแอร์ค่ะตอนนี้ไม่ติดแอร์
ติดแล้ว
ติดแล้ว
ตี
เขามา
ใช่
กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ละมาเจิมห้องแต่งหน้าไม่ข่อยนะนะ
ตี
ใช่ข้างสั้นสองสั้นสอง
เอ ออยู่สั้นสองมันนี่บักกายขึ้นไปแล้ว
เป็นอย่าง
เออ
ยานมันถล่มใส่ซุ้มข้างล่าง
<laughs> ผู้ใดมา
ฮะ
ให้ฉันให้ช่างมาทำแอร์แล้ววันนี้แพรวธิดาอยู่ข้างบน
เอาเหรอ
เหรอ
เออ
โอ้ยทา
ถามกูก็ได้ก้อนสีเบาอย่างน่ะนะ
ทาเออแม่
ยัง เออบอสบิ๊กเคยมาแล้ว
ครับนานแล้ว
ครับ
จ้า
สี่สาห้าปีแล้ว
จ้า บอบอกต่อเนาะ
บอ
กูบอกเกี่ยวด้วยวะ
คุณย่าคะ
คะ
ถามหน่อยค่ะ
ว่าไงคะ
อันนี้คือทาแป้งยังคะ
เอา
ไว้
พี่ลีโอทำให้ ต่างกันตรงไหนปุ่นอ่ะอุ้ยรูปหน้ารวยๆไม่สัวอายกู
ลองไปยืนลองไปยืนคู่สีบอสนาเล่
เอ่อลุงโน้ตไม่ต้องไปสนใจนะคะ เอ่อย่านุ
ไม่สนใจแล้วลูกเสียงนกเสียงกา
หลานยังบอกว่าถ้าเลี้ยวอยู่
มันก็บ่ได้แหล่บ่ไหนเด้อ
ก็
มัน
ว่าไงลูก
ก็คือว่าย่านุแต่งแล้วก็เหมือนไม่แต่ง อยู่ดี
ใช่ลูกหน้าเหมือนขี้มินหม้อเลย
ลองมองหน้ากันเองสิมันเป็นยังไง
โอ้ยหน่า ฉันเสือเธอแล้วว่าหน่าเราคือแมงข้ามผี แมงข้ามเนี่ยพอปูตัวพี่น้องม้วนตัวใหญ่ๆบ่กล้ากินแหมเอ้ย
แม่ข้ามผีอีอย่างของเจ้ามันเป็นจังไดแม่ข้ามผีเอา
เอาผู้แมงข้ามเนี่ยพอปูแมงข้ามตัวแบบแปลกๆตัวตะยานตะยานที่เขาบ่กล้าไปกินไปหยังแม่ยาย
พี่น้องหนาข่อยเป็นนักสันติ
แมน หน่าเธอมาเขาก็นั่นอีกยายเฮ็ดหัวหยองอีกวันนี้กูเป็นอาจุมมา ไม่เป็นเกาหลีเลยเด้อกูบอกเลยคืออาจุมมานี่แม่เอ้ย
ไอ้โน้ตผมข่อยหน่อย
อืมบ่ได้ตังค์จากกูดอก
<laughs> เจอกันในกลุ่มปิดแล้วกันคร
คัรับ
บ
อ่า
ฝากเข้ากลุ่มด้วยเนาะ
เมื่อนี้ สิพาบอดโนดมวนบ่ให้เราเมื่อไงกันแล้วกันละมื่อนี้ คุณหมอกรวินกลับมาแล้ว
ตอนนี้นะครับกำลังกันไกลไว้ให้
เออ
ไปได้ไกล
ไปได้ใส่
มาตรฐานเขาฮะ
ปาดไอ้ทุกข่อยหาใกล้เบิดกู้แก้วดิเมื่อนี้เขาบ่ขาย
แมนครับ แมนเขาบักขายไม่ปิดวันหยุด
อีหลีดิ
เป็นอย่าง
เขาบ่ขายเป็นวันหยุด
โอ
แมนบันนี้ก็ได้ยางออก้ไปหน้าปากซอยรถเหยียบตายสองตัวก็ได้เอามาเห็นแล้ว
มีมานี่ มันยังเป็นเนื้อไก่อยู่แม่นบ่
ยังเปลี่ยนบ่หันเหม็น
โอ้ยเมื่อกี้เขายังกินต้มไก่เป็นนี่ล่ะ คนละหม้อตี
คนละหมอ
ลาบ่เป็น บ่เป็นหมอเดียวกันอยู่บ่ มันเป็นฮัดฮัดเนี่ยบ่ ยามถึงยินหน่อยบ่
มันเป็นกระดูกหลายๆเป็นเป็นเป็นคือยังถือบดมานี่ล่ะ
แต่ละหมอ